ณัฐรพลของเรามันสามารถใช้แพทย์ทางเลือกได้ด้วยนะที่จริงๆที่อื่นไม่ได้นะ
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าพี่เคยทำมาหลายที่เนาะแพทย์ทางเลือกนี้หมายถึงว่า สมมติว่า อ่าครอบคลุมถึงแพทย์ทางเลือกก็จะเป็นแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยนะคะ นะคะจะนวดกดจุดฝังเข็มจัดกระดูกครอบแก้วกายภาพบำบัด
อือฮึ
ขอแค่ว่าสถานที่ตรงนั้นขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสาธารณสุขใช้ได้ค่ะ
อืม ครับผม
นะคะ อ่าแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะกลุ่มนี้ช่วงปลายฝนต้นหนาวด้วยแหละ ก็คือ ผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในสถานการณ์ติดเชื้อระบบทางเดินหายใจค่ะ
อือฮึ
เป็นกันเยอะแล้วก็ติดกันง่ายด้วยเนาะ <laughs> อย่างเช่นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ค่ะ
อืม
ปอดอักเสบหลอดลมอักเสบ กล่องเสียงอักเสบทอนซิลอักเสบไซนัสอักเสบปอดบวมปอดอักเสบแล้วก็รวมดูแลถึงโควิดให้ด้วยนะคะ
อือฮึครับผม
ถ้าอย่างโควิดตอนนี้ของเราดูแลก็คือ อ่าผู้ป่วยนอก ดูแลจ่ายจ่ายค่าตรวจวิค่าตรวจวินิจฉัยแล้วก็ค่ายาให้ก็คือพวกที่รับยาไปทาน ที่บ้านใช่ไหมคะ อ่านะคะแล้วก็ผู้ป่วยในนะคะก็คือต้องนอนในโรงพยาบาล
อือฮึ อือฮึ
เท่านั้น นะคะไม่รวมกันแล้วเพื่อการกักตัวป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะ
อือฮึ อือฮึครับ
บริษัทดูแลจ่ายค่ายาค่าหมอค่าแลบค่าห้องค่าอาหารให้คือโควิดมันจะรวมในวงเงินกลุ่มอ่าในมันจะรวมอยู่ในวงเงินนะคะกลุ่มนี้นะก็คือแสนหนึ่งค่ะ
อือฮึ
นะคะแล้วก็ท้องร่วงท้องเสียติดเชื้อทางเดินอาหารไส้ติ่งอักเสบเกิดจากการติดเชื้อทางเดินอาหารได้หมด
อือฮึ
นะคะหรือว่าเป็นบิดเกิดจากการติดเชื้อทางเดินอาหารแล้วก็ครอบคลุมค่ะ วงเงินแสนหนึ่งเพราะว่าอะไรทำไมกลุ่มนี้มันได้น้อยอ่ะ
อือฮึ
นั่นไม่ว่าลูกค้าจะซื้อแผนแผนเล็กแผนกลางแผนใหญ่ก็ตามมันจะได้วงเงินแสนหนึ่งเท่ากันเพราะว่า อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจะเบิกผู้ป่วยนอกกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะเอาง่ายๆค่ะไปหาหมอรับยากลับบ้านแค่นั้นเนาะไปหาหมอฉีดยากลับบ้านเพราะกลุ่มพวกนี้อย่างทัศกรไปอ่ะเป็นทอนซิลอักเสบครั้งแรกไปหาหมอหมดไป
อือฮึ
สองพันสามร้อย
อือฮึ
นะคะได้ยามา สองสาม ตัวมั้งก็ยัง ไม่ดีขึ้นอีกวันต่อมาไข้ขึ้นสูง
อือฮึ
นะคะไปหาหมอหมอจะให้แอดมิดสักคืนหนึ่งดูอาการ
อืม
ให้ยาฆ่าเชื้อให้น้ำเกลืออะไรตามปกติของหมอแหละเพราะเขาก็อยากได้ค่ารักษาเนาะ
อือฮึ
อ่ะทัศกรก็บอกว่าไม่อยากไม่อยากนอนเพราะมันช่วงโควิดด้วย
อืม
ก็ ฉีดยาได้ไหมอ่าคุณหมอก็ตามใจแต่หมอฉีดยาให้นะคะก็เลยสั่งพยาบาลฉีดยาให้สามเข็ม
อือฮึ
หมดไปเอ่อเกือบหกพันนะคะ
อือฮึ
กลับบ้าน หายค่ะ <laughs> วันต่อมาอาการดีขึ้นเลยหายเลยนี่แหละถ้าเกิดว่าเรามีเราไปใช้ประกันสังคมอ่ะเอาง่ายโรงพยาบาลเอกชนอ่ะเขารับประกันสังคมด้วยใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ
ถ้ากลุ่มประกันสังคมเราเราขอไม่ได้นะ
อือฮึ
ขอเคยขอหมอแล้วไม่ได้ นะคะ
อืมอือฮึ
ถ้าเราใช้ประกันสุขภาพเนี่ย คุยกับหมอปรึกษาหมอได้เลยค่ะทุกอย่าง
อือฮึ
เพราะอะไรเพราะเงินตัวเดียวถูกต้องไหมคะ
อือฮึใช่ครับอืม
อ่า แล้วก็สัญญาปีต่อปีค่ะไม่ได้ผูกมัดนะคะ นะคะ แล้วก็ไม่ต้องตรวจสุขภาพของเราค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาลไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ตอบคำถามสุขภาพห้าข้อ ตามความเป็นจริงว่าเคยหรือไม่เคย นะคะ แล้วก็ของเราใช้โรงพยาบาลในเครือข่าย เอ่อใน contact ของเรานี่ประมาณห้าร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศ คือคุณอัครพลจะยื่นบัตรประชาชนใบเดียวก็ได้นะคะ หรือจะบัตร Care Card ในแอปซีน่าของเราก็ได้ค่ะ เราจะมีแอปให้ลูกค้าด้วยนะ เพราะว่าอะไรลูกค้าจะต้องทราบรายละเอียดอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ว่าตัวเองอ่ะทำเอ่อ รักษาพยาบาลเนี่ย ดูแลอะไรบ้าง นะกลุ่มนี้ได้วงเงินเท่าไหร่กลุ่มนี้ได้วงเงินเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่ มันก็จะแจ้งเรานะคะ ในการหักวงเงินออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เริ่มคุ้มครองวันที่เท่าไหร่เราจะได้นับไปสามสิบวันเดือนชนเดือน นะคะ เอ่อแล้วก็รายชื่อโรงพยาบาลเรามีให้เช็คในแอปได้ค่ะ แล้วก็จะบอกปักหมุด จี พี เอส โรงพยาบาลให้ลูกค้าด้วย นะคะ ลูกค้าเดินทางไปไปต่างจังหวัดเอาง่ายๆนะคะ จะไปใกล้ๆที่ไหนก็ตาม ใกล้บ้านใกล้ที่ทำงานนะคะเวลาไปเที่ยวไปทำงานต่างจังหวัดเราเช็คได้อยู่แล้วค่ะ นะคะอำนวยความสะดวกให้ไม่ต้องติดต่อมาหนึ่งเจ็ดห้าแปดไม่อยากรอนานเหมือนของบริษัทบริษัทประกันอื่นทั่วไป ตัวนี้ไม่ต้องค่ะ <laughs> ผู้ป่วยนอกวันหนึ่งเราไม่จำกัดในการชาร์จต่อครั้งด้วยนะ อืมแล้วคุณอัครพลลูกค้าเองตอนนี้อายุเท่าไหร่คะประธานโทษนะคะ
อ่าสามสิบสามครับ
ถ้าอย่างสามสิบสามปีนะคะ โครงการเขาดูแลนะคะ ก็คือช่วงที่สามพอดีเลย ช่วงสามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้าปี วงเงินสูงสุดเจ็ดแสนบาทตัวเด็กสุดท้ายเลยนะคะ จะดูแลแค่พันเจ็ดเองค่ะ นะคะพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท ได้วงเงินสูงสุดเจ็ดแสนแต่ของทัชกรมันก็จะมีเรทประหยัดลงมาค่ะ ปรับลงมาได้ นะคะ อันนี้ เบี้ยประกันลูกค้าสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวนเลยนะคะ อืม อย่างเช่นถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เออทัชกรมีตัวเรทประหยัดกว่านี้ไหมครับ มีหกแสนค่ะ หกแสนก็เดือนละพันหกร้อยเก้าสิบสามบาท หรือ นะคะห้าแสน ก็เดือนละพันหกร้อยสิบเก้าแล้วก็เรทประหยัดสุด สี่แสน เดือนละพัน สามร้อยสี่สิบสี่บาทค่ะ นะคะ อ่า มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ไซส์ <laughs> ลูกค้าเขาส่วนใหญ่ก็ลูกค้าบางท่านก็ทำตัวสี่แสนบางท่านก็ทำตัวสูงสุดเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกค้าบอกว่าเราไม่สามารถคำนวณได้คาดการณ์ได้ว่าค่าใช้จ่ายครั้งนี้เกิดขึ้นอ่ะ ในการนอนจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ถูกต้องไหมแต่ผู้ป่วยนอกอ่ะ ยังไงยังไงมันก็ไม่หมดหรอก <laughs> ใช่ไหมคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งมันก็ไม่ถ้าอย่างพวกไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ อย่างเงี้ย แล้วแต่โรงพยาบาลนะเป็นหมื่นก็มีใช่ไหมคะ อืมเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พวกเนี้ยสองกล้องอย่างเงี้ยสองหมื่นห้าสามหมื่นแล้วแต่
ม
นะคะ ยังไงทัชกรเรียนเชิญด้วยกันนะคะ อันนี้ของคุณอัครพลนะคะสคุณนัทอัครพลโอ๊ยแจ้งชื่อก็ไม่เต็มอย่าโกรธกันนะ
อืม
<laughs> นะคะอ่าอันนี้ของเรานะคะ มีช่องทางในการเรียกเก็บค่าเบี้ยประกันนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ
อืม
สามารถชำระผ่านตัวบัตรเครดิตได้ คือณวันนี้นะคะยังไม่ต้องจ่ายชำระเป็นเงินสดเข้ามา
อืม อืม
แต่นะคะแต่บริษัทนะคะ จะมียอดแจ้งกับทางแบงก์เครดิตของคุณลูกค้าไป
อืม
นะคะ แล้วแบงก์ก็จะแจ้งคุณลูกค้าไปให้ไปจ่ายชำระให้เราในรอบบิลหน้าค่ะ
อืม
อืม อันนี้คือเครดิตมันจะดีกว่า การจ่ายชำระผ่านตัวบัตรเดบิตเงินสดค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นบัตรเดบิตเงินสดก็คือต้องจ่ายเลยนะคะ
อืม
หลังจากสมัครแล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว Cigna การเงินนะคะก็จะมีการเรียกเก็บ แล้วก็จะมีข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้ง แต่ถ้าเป็นเครดิตนะคะก็จะมีทางแบงค์ให้เขาจะไปแจ้งทางแบงค์ของคุณ แบงค์ก็จะแจ้งใบแจ้งยอดมาให้คุณไปจ่ายให้เราในรอบบิลหน้า คือมันจะต่างกันนะคะ
อืม
แต่ลูกค้าสะดวกแบบไหนก็จ่ายแบบนั้นได้
อืม อืม
นะคะ แล้วของคุณเป็นสมาชิกของอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เหรอครับ
จ้า
หมายถึงเอ่อประกันใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่ <laughs> ไม่สมาชิกสะสมคะแนนแต้ม point นะคะรูดช้อปปิ้งซื้อของของเครดิตนะคะ
เอ่อ ตอนนี้ผมผมไม่แน่ใจนะว่า เออ
ค่ะ
เครดิตผม หมายถึงบัตรเครดิตที่ใช้ใช้ซื้อของใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นสมาชิกของอะไรคะที่สะสมคะแนนสะสมคะแนนนะคะ
เอ่อถ้าเป็นบัตรเครดิตของธนาคารผมผมไม่ได้ใช้นะครับ
อืมอืม
อืม
ไม่ได้เป็นสมาชิกไม่เคยสมัครใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ครับไม่
อ๋อ ไม่เป็นไร ก็ช่องทางที่สองนะคะ ก็คือสามารถชำระผ่านตัวบัตรเดบิตได้ นะคะ
อืม
เป็นรายเดือน โดยบริษัทเขาจะมีการเรียกเก็บผ่านตัวบัญชีนะคะ แต่แค่แจ้งลำดับสมาชิกหน้าบัตรนะคะ
อืม
แล้วก็ทางซิกน่าค่ะจะแจ้งเข้าไปทางแบงก์ในการอนุมัติขอเรียกเก็บค่าเบี้ยประกันนะคะ
อืม
แต่ละเดือนละเดือนตามรอบปกติได้ตามรอบปกติอะค่ะ
อืม
นะคะ ถ้าสมัคร เอส เอ็ม เอส ไว้หรือ ไลน์ มันจะมีแจ้งเด้งขึ้นให้เราทราบทุกครั้ง เวลาที่เราทำอะไรก็ตามถูกต้องไหมคะ
อืม
อืม มันแจ้งให้เราทราบอยู่แล้ว แล้วในตัวแอป Cigna Anywhere ที่ ทัชกรให้ลูกค้าโหลดเนี่ยก็คือ จะดูแลในเรื่องของการแจ้งจ่ายชำระค่าเบี้ยประกัน
อืม
เช็คยอดค้าง เช็คอะไรได้หมดทุกอย่างค่ะ
อืม
ว่าเราได้ ได้ค้างยอดค่าเบี้ยประกันไหม นะคะ เช็คสถานะกรมธรรม์ได้
อือฮึ
นะคะ ถ้าเราไม่ได้จ่ายไม่ได้อะไรนะคะเขาจะแจ้งยอดให้เราทราบนะคะถ้าเราเขาเรียกเก็บค่าเบี้ยประกันได้ไงเขาก็จะแจ้งให้ทราบ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนการเอ่อลดหย่อนภาษีนะคะ
อือฮึ
เข้าไปในแอปเหมือนกันค่ะ มันจะมีเข้าไปด้านล่างสุดตรงจุดลูกปลานะคะ
อืม
จิ้มเข้าไปตรงนั้นนะคะ มันจะมีเข้าไปเลือกดูว่าติดต่อเรากรมสรรพากรหรืออะไรก็ตาม ถ้าจะติดต่อกรมสรรพากรลดหย่อนภาษีก็ติดกดเข้าไปคำว่ากรมสรรพากรได้ค่ะ
อือฮึ
นะคะ มันมีทุกอย่างช่องทางทุกอย่างนะคะ ให้ลูกค้าเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะกรมธรรม์เนี่ยนะคะ
อืม
จริงๆของเราเนี่ยส่งผ่านตัวเมลให้ลูกค้านะ
อือฮึ
อ่ะส่งผ่านตัวเมลให้ลูกค้าแต่แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเราจะเก็บกรมธรรม์ไว้ในเมลแล้วแหละ ลูกค้าก็จะดูความคุ้มครองนะคะ
อืม
เลขที่สัญญากรมธรรม์ในแอปได้เลยค่ะ คือเราแจ้งลูกค้าในแอปหมดเลยอ่ะ มันเหมือนกรมธรรม์เล่มเล็กเล่มหนึ่งเลยอะค่ะ
อืม อืม
อืมใช่ ถ้างั้นตรงเนี้ยถ้าจะกรเรียนเชิญด้วยกันนะคะ คุณอ่าคุณลูกค้าไม่ทราบว่าตอนเนี้ยน้ำหนักส่วนสูงอยู่ที่ปะเอ่ออยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่าหนักเจ็ดสิบสองครับสูงร้อยเจ็ด
จ้า
ร้อยเจ็ดสอง
หนักสี่สิบสองสูงสูงเท่าไหร่นะคะ
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
อ่าโอเคทำไมได้สวยจังเลยอ่ะ
อืม
<laughs> งวดนี้มาไหมเนี่ย
อืม
<laughs> ตามมาหลายงวดแล้วนี่ <laughs> โอเค คือถ้าเกิดว่ายังไงคุณนัทเอ่อกรพลทัชกรอ่ะก็อยากจะขออนุญาตเข้ามาดูแลด้วยกันนะคะ
อืม
ไม่ทราบว่าที่มองมองดูอะชอบแผนไหนคะ
ก็ก็ชอบเอ่อ
เจ็ดแสนได้ไหม
ก็ก็ชอบชอบใช่ผมชอบตรงนั้นนะแต่ทีเนี้ย
<laughs> เออเออเออค่ะ
ประกัน ประกันชีวิตเนี่ยผมผมมีของ
ไม่ใช่ประกันชีวิต ประกันสุขภาพปีต่อปี
ใช่ใช่ประกันสุขภาพปีต่อปีคือตอนเนี้ยทางแม่คุณแม่ของผมเนี่ยเขาทำประกันชีวิตไว้ให้ผมอยู่แล้วไงผมมีตัวเนี้ยอยู่
ค่ะ เอ่อของคุณแม่เนี่ยทำให้เป็นของบริษัทอะไรคะ
เออของเอเออผมไม่แน่ใจนะของบริษัทอะไรอ่ะแต่เดี๋ยวนะผมต้องไปดูอีกทีหนึ่งอะครับเพราะแม่เขาทำคือทางแม่กับพี่สาวเนี่ยเขาทำให้ผมอยู่แล้วไงตรงเนี้ยผมก็ไม่ค่อย
ไม่คือจริงๆเราสามารถไม่ไม่จริงๆอ่ะเราสามารถทำของเราซื้อของเราเองได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะที่ที่เขาทำให้ประกันประกันชีวิตนะคะ
อืม
มันจะเอาง่ายๆถ้าเป็นค่ารักษาพยาบาลอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยในกันมากกว่า เอ เอ ไม่มีผู้ป่วยนอกค่ะ
อืมผมผมผมก็สนใจนะที่ที่พี่เอ่อเสนอมาเนี่ยทีเนี้ยผม
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
ผมผมขอปรึกษากับทางคุณแม่ก่อนดีกว่าได้ไหมครับผมก็สนใจเดี๋ยวจะอธิบายให้แกฟัง
อืมอืมแต่ก็ชอบอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ชอบ
ถ้าชอบเนี่ยเดี๋ยวทัชกรจะได้ขออนุญาตตามสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามองมองดูก็คือเป็นแผนวงเงินเจ็ดแสนนี่เหรอคะ
อืมใช่ครับใช่
อ่าโอเคได้ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวทัชกรขออนุญาตตามสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งสัก จันทร์ได้ไหม
ได้ได้
อาทิตย์หน้า
สักสองสามวันก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอไปดู
เนาะแต่ว่า อ่าได้ได้ได้เพราะว่าเผื่อได้คุยกันกับคุณแม่เนาะ
ครับผม
เพราะจริงๆอ่ะทำไว้อ่ะถ้าคุณแม่ทำให้ผู้ป่วยในมันก็ดีแต่ว่าถ้าอยากแนะนำน่ะถ้าจะก่อนอยากแนะนำให้ทำตัวนี้ไว้เผื่อเอาไว้ดูแลเป็นผู้ป่วยนอกเพราะว่า
อืม
เพราะว่ากลุ่มเนี้ยมันยังไงมันยังไงมันก็ได้เป็นกลุ่มกลุ่มโรคยอดฮิตที่เราต้องใช้กันทุกวันอยู่แล้ว
อือฮึ
นะคะหรือ
ครับผม
สามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย มันต้องมีแหละ เพราะจริงๆถามว่าคนทุกวันนี้ส่วนใหญ่นะ เอาง่ายๆอ่ะบอกทัชกรบอกเลยนะคะว่าการติดเชื้อทางเดินหายใจทางเดินอาหารเนี่ยเป็นกันเยอะมากเลยก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
อือฮึ
อืม บางทีเราไม่รู้หรอกเราไปกินอาหารแสลงอะไรเข้าไปปุ๊บ อ่าท้องร่วงท้องเสียขึ้นมาแล้ว ใช่ไหมคะ
อืม
อ่ะไปใกล้คนเขาเป็นหวัดไข้หวัด นั่งรถเบียดเสียดกันอะไรหลายๆอย่างเอาง่ายอ่ะเราไม่รู้หรอกมันมากับอากาศมันมากับเนี่ยเนาะ
อือฮึ
เพราะว่าไวรัสเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า เร็วอ่ะเร็วมากเลยอย่างโควิดก็ติดกันง่าย
อือฮึ
อืมใช่ดีนะช่วงเนี้ยเราได้ฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วมันก็เลยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
อือฮึ
อืม ได้ถ้างั้นเดี๋ยวทัชกรติดต่อหาคุณณัฐพลอีกครั้งหนึ่งเป็นวันเอ้ยเป็นอาทิตย์หน้าวันจันทร์แล้วกันเนาะ
ครับผมยินดีครับ
โอเคจ้ายังไงขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ